EF Podcast สาระสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า ให้เด็กและเยาวชนไทยมี EF แข็งแรง
สายใจพี่ ก็ว่าในวันนี้ขอเชิญมาฟังเรื่องการพัฒนาสมองส่วนหน้ากันเนาะ พี่น้องเอ๋ยมาจมมาเจยจังซอจะขอกล่าวอา มันเป็นเรื่องน่าคิดของหมู่เฮาตั้งหลาย บอกว่าหญิงว่าชายต้องพัฒนาเนอเจ้า เฮามาเฮียนหูในเรื่อง EF นั้นเล่า บอกว่าละอ่อนเฮาจะมีชีวิตดีดี
สวัสดีเจ้า ปีน้องเจ้าสาสุขตีดูแลงานด้านเด็กปฐมวัยทุกท่านเจ้า
ก่อน 6 ปีนั้นเล่าเอา EF เข้าหา
พอดแคสต์ชุด EF เพื่อปีน้องสาสุขปฐมวัยนี่จัดทำขึ้นโดยสถาบันรักลูก Learning Group นะเจ้าร่วมกับมูลนิธิเด็ก
เพื่อนำพาลักษณะนิสัยนอเจ้าหรือที่หมู่เฮา ห้องว่าสันดานดี
โดยการสนับสนุนของมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะเจ้า เพื่อสนับสนุนการทำงานของพี่ๆน้องๆเจ้าสาสุขในการส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง EF ควบคู่กับการใช้คู่มือ DSPM ของเฮานะเจ้า เพื่อวางรากฐานชีวิตเพื่อกับละออนปฐมวัยบ้านเฮาเพื่อมีคุณลักษณะตีเข้มแข็งนะเจ้า คิดเป็นทำเป็นกำกับตัวเก่าได้ พร้อมเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของประเทศต่อไปนะเจ้า ขออนุญาตแนะนำตัวเก่าก่อนนะเจ้า จื่อพัชรินทร์รัตน์อนันต์พินิจพยาบาลวิชาชีพชำนาญการยาการอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวร อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายเจ้า วันนี้นะเจ้าเฮาจะมีวิทยากรที่จะให้เกียรติมาอู้คุยให้ความรู้กับเฮาในวันนี้นะเจ้าสองท่านนะเจ้า ท่านแรกคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปนัดดา ธนเศรษฐกร หรือครูหม่อมจากสถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลของเฮานะเจ้า ขอเสียงครูหม่อมเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีพี่เอ แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า
เจ้า ฟังเสียงครูหม่อมเล่าทุกคนรู้จักท่านดีนะเจ้าเนาะ ท่านเป็นท่านหนึ่งที่มาดูแลนะเจ้า แล้วก็ให้ความรู้กับทีมสาธารณสุขเฮาเป็นอย่างดีนะเจ้า แถมท่านนะเจ้าที่จะมาอู้คุยกันในวันนี้ก็คือคุณประภาพรเชื่อเมืองพานนะเจ้า หรือปีลอนนะเจ้า ซึ่งปีลอนเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำการขับเคลื่อน EF ของจังหวัดเชียงรายของเฮาเจ้า ขอเสียงปีลอนเจ้า
เจ้า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า แล้วก็สวัสดีน้องเอ สวัสดีครูหม่อมเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า ซึ่งในตอนที่แล้วนะเจ้า เราได้อู้คุยกันถึงการพัฒนาเด็กในช่วงวัย0-6 เดือนนะเจ้า ซึ่งหมู่เฮาเจ้าสาธารณสุขที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยเนี่ย เฮาจำเป็นเนาะจะต้องมาใส่ใจเรื่องแบบอี้นะเจ้า ซึ่งวิทยากรทั้งสองท่านเนี่ยก็คือคำสำคัญนะเจ้าหรือ keyword ในตอนแรกไว้ว่าแม่มีอยู่จริงเท่ากับผู้เลี้ยงดูมีอยู่จริงนะเจ้า ซึ่งมันจะเชื่อมถึงเรื่อง EF โดยเฉพาะในเรื่องของ working memory หรือว่าความจำเพื่อใช้งานนะเจ้า ตรงนี้นี่สำคัญมากเลยเจ้าสำหรับวัย0-6 เดือนนะเจ้า ครั้งนี้นะเจ้าเฮาจะมาคุยกันถึงเด็กวัย 7-12 เดือนนะเจ้า ซึ่งเป็นวัยตีละอ่อนกำลังจะเติบใหญ่ขึ้นนะเจ้า ละอ่อนช่วงวัยนี้นะเจ้าจะเริ่มนั่งได้นะเจ้า แล้วก็ยืนได้แล้วนะเจ้า ตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนถามทั้งสองท่านเลยเจ้าว่าในช่วงวัยเนี่ยสิ่งที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องใส่ใจเป็นพิเศษคือเรื่องอะหยังพ่องนะเจ้า ขออนุญาตเชิญพี่รอนก่อนนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าน้องเอเจ้า สำหรับในหมู่เฮาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะเจ้า เฮาปิลอนก็ยังยืนยันว่าเฮาทุกคนเป็นผู้มีความสำคัญนะเจ้าเพราะว่าเฮาอยู่ในช่วงวัยที่จะส่งเสริม ในช่วงวัยที่เป็นต้นน้ำของชีวิตนะเจ้าร่วมกับผู้ปกครองนะเจ้าซึ่งในการส่งเสริมเพื่อพัฒนาเด็ก เราจะส่งเสริมทั้งหมดเลยตึงด้านพัฒนาการนะเจ้าด้านตัวตนและก็ด้านทักษะสมอง EF นะเจ้า ในวัยนี้ที่เราจะเน้นนะเจ้าก็คือ นอกจากด้านการเคลื่อนไหวแล้วเรายังเน้นในเรื่องของการสร้างความผูกพันทางใจการสร้างความมั่นคงทางใจนะเจ้าซึ่งที่ผ่านมานี่นะเจ้า ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของหมู่เฮาเนาะก็ได้ผ่านการอบรมการใจคู่มือ DSPM นะเจ้ามาสำหรับคนที่รับผิดชอบงานในคลินิกพัฒนาการเด็กนะเจ้าและ ในช่วงวัย 7-9 เดือนนะเจ้าเฮาก็จะถูกแนะนำให้ ใจ การเล่นนะเจ้าซึ่งการเล่นที่สำคัญก็คือการเล่นจ๊ะเอ๋เพื่อส่งเสริมให้กับผู้ปกครองเอาไปใจกับเด็กแต่ว่า พอเฮาถูกฝึกมาแล้วเนี่ย เฮาก็ยังบ่สามารถที่จะเข้าใจทั้งหมดได้ว่าเล่นจ๊ะเอ๋แล้วเนี่ยคุณค่าที่มันเกิดกับเด็กเนี่ยมันเกิดอะไรอย่างขึ้นปะล่ำนะเจ้าเฮาก็ได้การให้คำแนะนำบ่ได้นะเจ้า แต่ว่าในมุมของการเล่นจ๊ะเอ๋เนี่ยมันเป็นการ เล่นแล้วนะเจ้าละอ่อนก็ม่วน คนใหญ่ก็ม่วนนะเจ้ามันเป็นการสร้างวัตถุที่มีอยู่จริงนะเจ้า สร้างความมั่นคงทางใจซึ่งถ้าหากเราเห็นคุณค่าของการเล่นตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ส่งเสริมผู้ปกครองให้ถูกวิธีนะเจ้า เพราะหากว่ามีความมั่นคงทางใจแล้วในอนาคตเขาจะโตขึ้นเป็นคนที่กล้าเผชิญโลกภายนอกนะเจ้าแล้วปิรอนก็ชอบ เพราะว่า ชอบฟังอาจารย์นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์นะเจ้า เปิ่นบรรยายในของโรงเรียนพ่อแม่หรืออ่านบทความของเปิ่นเนี่ย เปิ่นเขียนเอาไว้ว่าคิวจิตเวชเด็กมันยาวนะเจ้า ยาวเป็นเดือนเลย อย่าปาตัวเองไปถึงจุดนั้นนะเจ้า ฉะนั้นให้เริ่มต้นให้ดีตั้งแต่แรก ซึ่งคำว่าเริ่มต้นให้ดีตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง3ขวบ ซึ่งเป็นช่วงที่ เรากำลังอู้กันอยู่ในวันนี้นะเจ้า ทีนี้ก็อยากจะส่งไม้เนี่ยไปให้ครูหม่อมช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยเจ้าว่า ไอ้ที่ว่าสร้างให้ดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันมีอย่างประล่ำเจ้าครูหม่อมเจ้า
เจ้าเชิญคุณหม่อมเลยเจ้า
ได้ค่ะโหฟังพี่หล่อนแล้วนะคะก็ รู้สึกละมุนตามเลยนะคะอุ้มกอดบอกรักนะคะสามารถ ช่วยให้เด็กในช่วงของ7เดือนนะคะจนถึง12เดือนเนี่ยได้พัฒนาทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาที่เราเรียกว่าพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะรวมไปถึงในมิติของการสร้างตัวตนด้วยแล้วก็ทักษะสมอง EF ด้วยนะคะ ช่วง 0-6 เดือนค่ะเราพูดกันไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วนะคะหากว่าใครยังไม่ได้ฟังอย่าพลาดเลยทีเดียว 0-6 เดือนค่ะพัฒนาการด้านตัวตนเนี่ยก็คือการสร้างแม่ที่มีอยู่จริงหรือเท่ากับผู้เลี้ยงดูที่มีอยู่จริงค่ะ ต่อกันเลย7เดือนถึง12เดือนค่ะช่วงนี้พัฒนาการด้านตัวตนขั้นที่2ค่ะที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการสร้างความผูกพันค่ะ ซึ่งเมื่อเขามีแม่ที่มีอยู่จริงแล้วนะคะมันยังไม่ได้จบแค่นั้นเขาต้อง ให้แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีอยู่จริงหรือผู้เลี้ยงดูหลักที่มีอยู่จริงเนี่ยมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ไหมหากว่ามั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ความผูกพันก็จะเกิดขึ้นเป็นแบบความปลอดภัยเป็นฐานที่มั่นทางใจของเด็กคนนั้นเลยค่ะเอ๊ะเรามีภาษาอะไรที่มันจะเข้าถึงใจผู้ฟังไหมคะคำว่าฐานที่มั่นทางใจเนี่ยแหละค่ะ
ฐานที่มั่นทางใจเนี่ยโอ้ฟังดูแล้ว อาจจะเปรียบเหมือนกับเมืองว่าแน่นจดเจ้าคุณหม่อม แน่นจด
แน่นจด
อ๋อแน่นจดซึ่งถือว่าน้องออนคนหนึ่งจะใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเนาะถ้าฐานดีนะเจ้าเนาะแน่นจดเนี่ยเนาะเจออะไรอย่างก็ได้เนาะเจ้าเหมือนที่ว่าเหมือนกับอู้ว่าล้มแล้วลุกได้อะเจ้าล้มแล้วลุกได้เนี่ยสุดยอดเลยเจ้าเนาะ
ค่ะ แล้วก็ปีลอนยังมีแหมกำนะเจ้า นอกจากแน่นจดแล้วเนี่ยแหมกำที่คนเมืองชอบใจกันก็คือคำว่ามั่นทึงเจ้า
มันทึง
เจ้า ซึ่งมั่นทึงเนี่ยมันเป็นฐานรากที่แข็งแรงมากๆเลยนะเจ้า คำว่ามั่นทึงเนี่ยเป็นฐานรากที่แข็งแรง ถ้าหากวันหน้าสมมุติแปลงบ้านเนี่ยมันก็จะก้าวขึ้นไปเป็นบ้านที่มั่นคงตัวนะเจ้า
โอ้โหเดี๋ยวครูหม่อมขยี้ต่อเลยมันทึงกับแน่นจดเนี่ยนะคะช่วยอะไรเด็กที่มีมันทึงกับแน่นจด มันจำเป็นมากๆเพราะว่ามันเป็นแรงจูงใจในการที่เขาจะสำรวจโลกใบนี้เลยนะคะ นอกจากเป็นแรงจูงใจแล้วยังเป็นแบบเหมือนความกล้าหาญที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนะคะ เป็นความกล้าหาญเป็นความทะยานอยากที่จะลองเรียนรู้นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงตัวเองให้เข้ากับโลกใบนี้ ซึ่งเด็กที่สามารถที่จะสำรวจโลกใบนี้ได้ มีความกล้าหาญที่จะเรียนรู้และเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับโลกใบนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเกิดความไว้ใจผู้เลี้ยงดู เกิดความไว้ใจตัวเอง เกิดความไว้ใจโลกใบนี้ และเด็กที่มีความไว้ใจต่อโลกใบนี้ ก็จะเป็นเด็กที่มีความหวังค่ะ เด็กที่มีความหวังค่ะ ก็จะเป็นเด็กที่สุขภาพจิตดี ล้มแล้วลุกได้ บริหารจัดการความคิดและก็ความเครียดของตนเองได้ดี มาถึงตอนนี้เป็นไงคะ พี่หล่อน พี่เอ สบายใจขึ้นไหมคะ
ค่ะคุณหมอมฟังแล้วเนี่ยแน่นจดแต่เลยค่ะเนาะแต่ว่าอู้ถึงว่าอุ้มกอดบอกฮักเนี่ยเจ้าแล้วก็มันส่งเสริมถึงความผูกพันแบบมั่นคงไว้ใจได้เนี่ย ถ้าเป็นภาษาเจ้าบ้านเนี่ยอุ้ยไปจะบอกว่าแล้วติดมือก็เจ้า จะนอ่อนน่ะจะติดมือแล้วจะเป็นอะหยังก่ออีน่ะเจ้าจะรบกวนคุณหมอมลองเล่าลองแลกเปลี่ยนดูนะเจ้า
มองว่าบอกเป็นอย่าง ไม่เป็นไรเลยนะคะ ติดมือ พี่หล่อนพูดเอาไว้คำหนึ่ง พี่หล่อนพูดทีค่ะ ติดมือยังไงนะคะ
ฮื้ออุ้ม ฮื้อกอด ฮื้อบอกฮักนัก ๆ ในวัยนี้นะเจ้า เพราะว่าติดมือดีกว่าติดอย่างอื่นนะเจ้า
ใช่ค่ะ อันเนี้ยใช่เลย ในเวลาที่เราอุ้มเขาก็ติดมือเรา แต่ถ้าเราไม่อุ้มล่ะ เขาจะไปติดอะไร อันเนี้ย โอ้โห น่ากังวลนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้ผู้เลี้ยงดูนะคะ ได้แบบมั่นใจว่า เอ๊ะ ทำไมลูกช่วงนี้เราถึงอยากให้อุ้มเยอะๆ ให้ลองนึกภาพตามนะคะว่าเราเป็นฐานที่มั่นทางใจ เด็กเล็กๆในช่วงวัยนี้นะคะ เขาจะเริ่มจำหน้าผู้เลี้ยงดูหลักได้แล้ว จำหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ทีนี้การจำหน้าผู้เลี้ยงดูหลักได้ ก็จะตามมาติดๆกับพัฒนาการอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือความกลัวหรือความวิตกกังวลเมื่อเจอคนแปลกหน้า เห็นไหมคะ ถือว่าเป็นพฤติกรรมตามพัฒนาการมันไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้ว่าใคร แม่คือใคร พ่อคือใครนะคะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยคือใคร หน้าเป็นยังไง เขาก็จะไม่รู้ว่าคนแปลกหน้าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการรู้ว่า อุ๊ย คนนี้คือคนแปลกหน้า ไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยของเขา เห็นไหมคะ อันเนี้ยถือเป็นพัฒนาการตามปกติ ทีนี้ลองนึกดูนะคะว่า หากเด็กคนนึงอะค่ะ เฮ้ย เจอคนแปลกหน้า แต่กลัว กังวล อุ๊ย คนนี้แปลกหน้า แต่ก็ยังอยู่ในอ้อมอก ของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่เป็นยังไงคะ
อ๋อละออนจะรู้สึกค่ะละออนจะรู้สึกว่าตัวเองมีติเปิ่งนะเจ้า
อืม
ซึ่งติเปิ่งเนี่ยมันอบอุ่นและก็มันปลอดภัยตัวเจ้า
ปลอดภัยเป็น safety zone
ใช่
เป็นตีปลอดภัยอ่ะปลอดภัยกับตัวเก่าเอเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ ความรู้สึกเนี้ยค่ะ จะฝังเป็นความมั่นคง ปลอดภัยไว้ใจได้ภายในจิตใจ เด็กที่กลัวแต่รู้ว่ามีอ้อมอกนะคะ ของผู้เลี้ยงดูหลักหรือพ่อแม่เขาอยู่ เขาเป็นไงคะ เขากล้าที่จะไปเผชิญโลกใบนี้ไหมคะ
กล้ามากค่ะ มัน
กล้ามากเลยค่ะแล้วก็พร้อมที่จะไปเจออะไรหลายๆอย่างใช่
ค่ะ คือเด็กที่มีความหวังนะคะ เด็กที่เขารู้ว่า เขาคิดได้หวังได้ เพราะเขารู้ว่าถ้าล้มแล้วเขาเนี่ยมีคนช่วยพาลุกขึ้นนะคะ ทีนี้ตรงจุดนี้แหละค่ะ อยากให้ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ช่วยกัน บอกเล่าให้ข้อมูล เพราะว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยกับเด็กคนหนึ่งนะคะ และที่สำคัญค่ะ การที่เราจะสร้างเสริมให้เด็กคนหนึ่งมีความผูกพันที่ดีนะคะ หรือว่ามีเซลฟ์ที่ดี มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะคะ เพียงแค่เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เด็กๆในช่วงวัยนี้ลองนึกถึงนะคะ 7 ถึง 12 เดือน เพิ่งจะเกาะนะคะ คลานแล้วก็เกาะยืน ซึ่งจะบอกว่าร่างกายของเขาเนี่ยยังช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ค่อยมากนะ แต่จิตใจเนี่ยมันใหญ่เหลือเกินนะคะ อยากจะตื่นมาแล้วก็ทดสอบว่าหนูไว้ใจพ่อแม่ได้ไหม หนูไว้ใจผู้เลี้ยงดูได้ไหม เอ๊ะ หนูไว้ใจความสามารถตัวเองได้ไหม เอ๊ะ โลกใบนี้เนี่ยพร้อมที่จะ ปรับตัวเข้ากับฉัน และฉันปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กในช่วงวัยนี้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังที่จะรู้จักทั้งตัวเอง รู้จักทั้งคุณพ่อคุณแม่ รู้จักทั้งโลกใบนี้ แต่ร่างกายเขายังไม่ค่อยพร้อมนักนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เพียงแค่การมองเห็นพ่อแม่อยู่รอบๆตัว จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคม สติปัญญา รวมไปถึง EF ด้วยนะคะ
ค่ะขออนุญาตฟังครูหม่อมพูดถึงเนี่ยมันเชื่อมถึงคู่มือ DSPM ได้เลยค่ะครูหม่อมว่าอย่างกรณีเด็ก9เดือนค่ะ เท่าที่เอประเมินพัฒนาการเด็กเนี่ยค่ะดูแล้วนะเจ้าเนาะเป็นภาคกับเมืองต่อกันละกันนะคะเหมือนกับว่ายิบนะเจ้ายิบมือแบบจีบนิ้วอะค่ะเนาะผู้ปกครองก็จะมักจะบอกว่าอ้าว กลัวลูกหลานเป็นกระเทยไอ้อย่างประมาณเนี้ยถ้าเป็นน้าออนประจายนะเจ้าเอก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะเจ้าเนาะที่สำคัญน่ะสิ่งเล็กๆมื้อเนี่ยที่เฮาฝึกเด็กเนี่ยจะทำให้ไปเกิดความยิ่งใหญ่ในอนาคตได้นะเจ้าโดยเฉพาะอาจจะทำแบบผลไม้ชิ้นเล็กๆแล้วก็ให้น้าอ่อนหยิบจับใส่ปากมันก็คือความภาคภูมิใจความไว้วางใจและก็ความปลอดภัยนะเจ้าเนาะค่ะก็คือขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับคุณหม่อมประมาณนี้เจ้า
ขอแลกเปลี่ยนต่อได้น้อยก็เจ้า ค่ะตะกี้น้องเออู้ไปถึงการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับนะเจ้า ทีนี้ย้อนปิ๊กไปที่น้องเออู้ตอนแรกก็คือว่าพัฒนาการเนี่ยต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะเจ้า เช่นจากวัยเนี้ยนั่งได้มั่นคง คืบได้คลานได้ ก็ยืน แล้วก็ยืนมั่นคงนะเจ้า แล้วก็เดินอาจจะก้าวเดินพอ1ขวบเดินได้ก้าว 2 ก้าว 3 ก้าวก็แล้วแต่นะเจ้า แต่เคยมีคำถามจากในเวทีผู้ปกครองนะเจ้า เป็นถามว่า คุณหมอเจ้าคุณหมอเจ้า หลานข้าเจ้าอ่ะ มันนั่งเนาะมันนั่งเสร็จเนาะพอมันเกาะลูกกงได้มันก็ยืนเลย ยืนเสร็จอ๋อพอ10เดือน11เดือนก็ตั้งไข่แล้วก็เดินเลยนะเจ้า ซึ่ง จากประเด็นตรงเนี้ยเจ้าก็ได้สอบถามผู้รู้หลายๆท่านเพิ่นบอกว่า เด็กพัฒนาการต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะเจ้าแล้วก็ เด็กมีความจำเป็นจะต้องได้คลานเพื่อสร้าง องค์มือกล้ามเนื้อองค์มือให้แข็งแรง เพราะมันจะเป็นฐานในการไปหยิบจับ คือใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็หยิบจับรวมถึงจับดินสอจับปากกาในอนาคตนะเจ้าในประเด็นตรงนี้อยากจะเรียนถามครูมอมเพิ่มเติมนะเจ้า ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เจ้า
ต้องบอกว่ายืนยันในข้อมูลที่พี่หลอนบอกเลยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่าพัฒนาการเนี่ย จะแบ่งออกเป็น ต้องบอกว่าพัฒนาการมีกฎของเขาเป็นกฎธรรมชาติเลยนะคะ แบ่งออกเป็น3ข้อกฎข้อแรกพี่หลอนพูดไปแล้วก็คือว่าพัฒนาการเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นลำดับขั้นนะคะ เช่นคืบคลานยืนเดินวิ่ง นะคะ พัฒนาการด้านอารมณ์สังคมก็เช่นเดียวกันนะคะ องค์ความรู้นี้กำลังบอกว่าพัฒนาการเป็นลำดับขั้น เพราะฉะนั้นเราจะข้ามขั้นก็ไม่ได้ กฎข้อที่2ค่ะ แต่ละขั้นมีระยะเวลาในการพัฒนา เด็กคนหนึ่งต้องคืบอยู่ระยะหนึ่งแล้วค่อยคลาน คลานอยู่ระยะหนึ่งก่อน แล้วค่อยยืนเดินวิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ความรู้นี้ก็กำลังจะบอกเราว่าเร่งก็ไม่ดี เร่งก็ไม่ได้นะคะ กฎข้อที่3ก็คือว่าพัฒนาการขั้นแรกเป็นพื้นฐานของขั้นต่อไปเสมอนะคะ ซึ่งกฎข้อนี้กำลังจะบอกเราตั้งแต่ข้ามขั้นไม่ได้ เร่งรีบไม่ได้ และต้องฝึกฝนให้แข็งแรงด้วย เพราะแต่ละขั้นจะเป็นฐานนะคะสำหรับขั้นต่อไปเสมอ เพราะฉะนั้นในกฎ3ข้อนี้ค่ะ พอรวมๆแล้วเนี่ยอยากให้ผู้เลี้ยงดูนะคะทำความเข้าใจ 1 ทำความเข้าใจ 2 อยากให้แยกให้ออกระหว่างพฤติกรรมตามพัฒนาการ กับปัญหาพฤติกรรม 2 คำนี้สำคัญมากๆเลย เพราะหลายๆครั้งเลยค่ะ เราชอบคิดว่าอะไรที่เป็นพฤติกรรมที่ดี มันจะถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นพฤติกรรมที่ดี เราจะไม่กังวล เราไม่กังวลตั้งแต่เอ๊ะมันข้ามขั้นหรือเปล่านะคะ เอ๊ะมันจะเป็นฐานสำหรับขั้นต่อไปได้ดีหรือเปล่า มันแข็งแรงแล้วหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างที่พี่รอนบอกว่า คืบแล้วก็คลานคลานแป๊บหนึ่งก็เดินเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้คลานอยู่ระยะหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะมองว่าโอ๊ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาพฤติกรรม นะคะ แต่เดี๋ยวครูหม่อมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหา นะคะ อะไรที่เป็นพฤติกรรมดีๆเราจะไม่ค่อยกังวล แต่อะไรที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีเรามักจะไปกังวล แต่บางครั้งค่ะ พฤติกรรมที่ไม่ดีจากความคิดความเชื่อความชินของเรา อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการ ยกตัวอย่างเช่น ติดมือกลัวคนแปลกหน้าเห็นไหมคะ อันเนี้ยเป็นพฤติกรรมตามพัฒนาการ เพราะว่าเขารู้จักหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วหลอก เขาถึงกลัวคนแปลกหน้าได้ อันเนี้ยถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากเลยนะคะ เขากลัวเขาก็ร้องไห้ นี่ถือเป็นพัฒนาการตามอารมณ์ที่ปกติด้วย เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้เขาเกิดความมั่นคงทางจิตใจ อารมณ์สงบ แล้วก็ยืนยันกับเขาว่าแม่อยู่ตรงนี้ พ่ออยู่ตรงนี้นะคะ
ชัดเจนเลยค่ะครูหม่อมโอ้ค่ะเชิญครูหม่อมต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอเป็นพฤติกรรมที่เราบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ดีเราก็เลยไม่กังวลนะคะ กลับมาที่เด็กคนหนึ่ง ถ้าเขาไม่คลาน การคลานเนี่ยทำให้เด็กคนหนึ่งนะคะ รับรู้สมอง สมองเขาเนี่ยได้ข้อมูลในเรื่องของการที่เขาจะคลานแล้วสมองจะทำการประมวลผลว่า เอ๊ะ มือต้องทำยังไง เข่าคลานยังไง ให้เกิดการสมดุล สมองจะเกิดการวิเคราะห์ตลอดนะคะ แล้วก็สร้างสมดุลให้กับร่างกายว่าคลานยังไงไม่ให้ล้ม และที่สำคัญค่ะ ครูหม่อมชอบมากๆเลย ทำไมเด็กต้องคลานก่อน แล้วค่อยยืนเดิน เพราะว่าคลานก่อนเนี่ย ล้มยังไงก็ไม่เจ็บเท่ายืนแล้วล้ม เพราะฉะนั้นเด็กในช่วงวัยนี้ค่ะ การที่เขาคลาน สมองก็ประมวลไปนะคะ ต้องสมดุลยังไงให้ร่างกายนี้ไม่ล้ม แต่ก็จะมีที่มันประมวลผิดพลาดบ้าง แล้วก็ล้ม พอล้มปุ๊บเด็กก็จะเรียนรู้ค่ะว่า อ๋อ เจ็บมันเป็นแบบนี้ แต่ลุกแล้วคลานใหม่ได้ เห็นคำว่าล้มแล้วลุกได้ไหมคะ
โอ้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
เห็นไหมคะ นี่ยังไม่รวมถึงพอล้มปุ๊บ คุณพ่อมาประคอง คุณแม่มาอุ้ม พ่ออุ้ยแม่อุ้ยปัดน้ำตาให้ แล้วเอาลองคลานใหม่ มีคนล่อนะคะ มีคนเอาของเล่นมาล่อไว้ข้างหน้า เอาคลานมาคลานมา มีคนปรบมือไล่ข้างหลัง เป็นไงคะ พอล้มปุ๊บอยากจะลุกไหมคะ
อยากลุกเจ้า
อยากรู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่ผ่านการคลานระยะหนึ่งนะคะ จะเป็นเด็กที่สมองเรียนรู้การล้มแล้วลุกสร้างสมดุลให้กับร่างกายอย่างไร นอกจากนั้นค่ะ ข้อต่อสะโพกยังแข็งแรงด้วย สามารถที่จะหมุนตัวตั้งตรงได้ แล้วก็รับน้ำหนักทั้งตัวได้ นี่ แต่เด็กที่คลานนิดเดียว ประสบการณ์เหล่านี้ก็จะไม่เกิด นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่คลานแค่นิดเดียวนะคะ โตขึ้นมาก็จะเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมยุกยิกยุกยิกนะคะ เพราะสมองกำลังหาความสมดุลให้กับร่างกายอยู่นะคะ แกนกลางไม่ค่อยแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนั่งนานไม่ค่อยได้ พอนั่งนานไม่ได้เวลาที่เขาเขียนหนังสือนะคะ เวลาที่เขานั่งขีดเขียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีสมาธิเลยค่ะ ก็จะกระทบไปถึงพัฒนาการด้านอื่นๆด้วย นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าขอยืนยันในสิ่งที่พี่หล่อนนะคะได้พูดถึงเลยค่ะ
ครูหม่อมเจ้า ถ้าอย่างนี้หมายความว่าการคลานเป็นมากกว่าการคลาน เพราะการคลานเมินเมินนั่นหมายถึงว่าอนาคตของเขา เขาจะเป็นคนที่สามารถทรงตัวได้ มีสมาธิที่ดีได้นะเจ้า เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก็ควรจะต้องแนะนำประเด็นนี้ให้ผู้ปกครองให้ชัดๆ ชี้เป้าให้เปิ้นเห็นชัดๆ แล้วผู้ปกครองก็จะอยากทำ เพราะนี่มันคืออนาคตของลูกของหลานเปิ้นเจ้า
แม่นเจ้า
ฟังครูหม่อมกับปีลอนแล้วก็ม่วนเนาะยิ่งอู้ยิ่งม่วนนะเจ้าเนาะบ่ฮู้เปิ้นม่วนแต่เฮาก็นะเจ้าที่สาธารณสุขที่ฟังอยู่นี่นะเจ้า ตอนนี้ครูหม่อมและพี่ลอนมีอะหยังจะเสริมสักเล็กสักน้อยก็เจ้า
ค่ะอยากจะเสริมนะคะว่าการสร้างความผูกพันนะคะได้มากกว่าแค่ความผูกพันหรือฐานที่มั่นทางใจมันเป็นฐานที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถ พัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญารวมไปถึงตัวตนและ EF ด้วยและก็ไม่ยากค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นพี่เอบอกว่าเด็กเริ่มจับของเล็กๆกินได้แล้วนะคะเพียงแต่จะมีใครให้โอกาสนั้นไหมคุณพ่อคุณแม่ได้รู้แล้วว่า ทำของชิ้นเล็กๆนะคะให้ลูกจับกินเชื่อไหมว่าระหว่างที่ลูกหยิบของชิ้นเล็กๆนั้นไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะคะ เขาจะต้องใช้มือตาประสานกันในการเล็งในการหยิบนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่าพลาดโอกาสนี้นั่งกินข้าวร่วมกับลูกค่ะเพราะระหว่างที่เขาพยายามหยิบพยายามเล็งให้เข้าปากนะคะเขาต้องการกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่หากว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้เลี้ยงดูหลักเนี่ยนั่งอยู่รายล้อมเลยแล้วคอยเชียร์แรงใจที่เขาจะหยิบจับก็ดีขึ้นนะคะทีนี้ค่ะขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นก็คือพอเขาพยายามหยิบ ผลไม้ชิ้นเล็กๆเข้าปากป้าบ พอสำเร็จปุ๊บทำไงดีคะ
ชม เก่งมาก หนูกินเองได้แล้ว หยิบของใส่ปากเองได้แล้ว เก่งมากเลยค่ะ
ชมค่ะชม ชมในความพยายาม
โอ้โหเรียกว่าชมสุดซอยเลยชมในความพยายามชมว่าเขาแบบหยิบเข้าปากเองได้แล้วเซลล์เขาจะเป็นยังไงคะ
มาเต็มเลยเจ้า
โอ้โหมาเต็มเลยถึงตรงนี้ละค่ะ ไว้ใจผู้เลี้ยงดูได้ไหมคะ
ไว้ใจได้ค่ะ
ได้เจ้า
ไว้ใจความสามารถของตัวเองได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้พรุ่งนี้ต่อให้ผลไม้ชิ้นเล็กกว่านั้นไว้ใจโลกนี้ได้ไหมว่าฉันทำได้
ได้เจ้า
ได้แน่นอนเลยได้ขนาดเลยเจ้า
นี่แหละเด็กที่มีความไว้ใจก็จะเป็นเด็กที่มีความหวังเด็กที่มีความหวังก็จะเป็นเด็กที่มีสุขภาพจิตดี เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆแล้วนะคะ
พี่รอนไม่อยากจะเสริมก็เจ้า
มีแหมน้อยเจ้า มีแหมน้อยก็คือ เฮาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะเจ้า พอเห็นความสำคัญตรงนี้ปุ๊บ ตามที่ครูมอมเล่าหรือว่าพี่รอนเล่าให้ฟังแล้วนะเจ้า บ่ได้ลืมเติมแหมน้อยหนึ่งสำหรับผู้ปกครองนะเจ้าก็คือ ช่วงนี้ยังต้องปิดทีวีเนาะ บ่ให้เด็กดูทีวี แล้วก็ ผู้เลี้ยงดูนะเจ้า บ่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่อยู่กับละอ่อนนะเจ้า เพราะว่าถ้าใช้มือถืออยู่นะเจ้า ไอ้สายสัมพันธ์ดีๆที่จะมาเนี่ย มันก็จะหายไปเหี่ย เพราะว่าสายตาคนใหญ่ไปอยู่ที่มือถือนะเจ้า บ่ได้อยู่ติตาละอ่อนนะเจ้า เจ้า ก็เสริมเพียงเท่านี้เจ้า
เจ้า ฟังปีลอนกับครูหม่อมแล้วก็ม่วนแต๊ะม่วนเนาะม่วนขนาดเลยซึ่งเหมือนเนี่ยค่ะถ้าเฮาใจมือถือเนาะระหว่างเลี้ยงดูละอ่อนเนี่ยมันเหมือนคลื่นวิทยุที่มันแบบว่าขาดจังหวะเนาะเหมือนคลื่นวิทยุมันบ่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเจ้าซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้การสร้างสายใยผูกพันเนี่ยมันจะหายไปเป็นบางส่วนนะเจ้านะเอจะขออนุญาตสรุปนะเจ้าว่าเจ้าที่เฮาเนี่ยสามารถให้ความรู้กับละอ่อนนะเจ้ากับพ่อแม่ของละอ่อนวัย 7-12 เดือนได้นะเจ้าโดยเฉพาะ ต้องใส่ใจเรื่อง กำอู้นี่นะเจ้าอย่าพลาดโอกาสท้องของลูกนี่นะเจ้าสำคัญขนาดเลยอย่างครูมอมบอกนะเจ้าเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการอุ้มกอดและก็บอกฮักนะเจ้าซึ่งตรงเนี้ยจะส่งผลถึงความผูกพันแบบมั่นคงและก็ไว้ใจได้นะเจ้าที่สำคัญเอขอย้ำว่าติดมือมาเป็นอย่างเจ้าติดมือดีกว่าติดอย่างอื่นนะเจ้าเพราะตรงเนี้ยเจ้าที่สาธารณสุขเฮาเนี่ยสามารถจวนผู้ปกครองนะเจ้าเล่นจ้าเอกับลูกได้นะเจ้าเพราะว่าจ้าเอเนี่ยส่งผลให้เกิดพัฒนาการที่ดีนะเจ้า EF แล้วก็เกิดเซลล์ได้นะเจ้า มาถึงตรงนี้เจ้าเอกขอขอบคุณนะเจ้าวิทยากรและก็ขออนุญาตลาผู้ฟังนะเจ้าอย่าลืมติดตามฟังพอดแคสต์ชุด EF เพื่อปีน้องสาธารณสุขปฐมวัยนี้ทางเว็บไซต์ rlg-ef.com สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า